โอเคครับ เอ่อต้องเริ่มเริ่มต้นจาก เมื่อ สิบ ปีที่แล้วผมได้ทำเพลงไว้เพลงหนึ่งนะครับ ชื่อเพลงเรื่องรักระหว่างเรา แล้วพอเวลาผ่านไป สิบ ปี นะ เมื่อเวลาต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เพลงเพลงนั้นก็ เกิดเอ่อเกิดเป็นกระแสขึ้นมา มีคนฟังในใน TikTok แล้วก็มีการมีการแชร์ แล้วก็มีการเอ่อเป็นไวรัลขึ้นมานะฮะ ก็เลยได้ผมก็เลยได้ไอเดียหนึ่งมาว่า เอ่อ เพลงบางเพลงต้องรอเวลาในการในการเข้าถึง ใครบางคนหรือคนบางกลุ่ม แล้วก็ยุคสมัย มันก็ไม่ใช่ว่าเพลง ไม่ใช่ว่าเพลงเพลงนั้นทำออกมาในยุคนั้นอาจจะอาจจะแบบ เอ่อเงียบหรือ อาจจะยังไม่ดังก็ก็ สุดท้ายมันก็ดังได้ใช่ไหมฮะ แล้วจากนั้นผมก็เลย ได้ทำเวอร์ชั่นใหม่ออกมาเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ ได้เอาเพลงเพลงเพลงนั้นมาทำก็ได้รับกระกระแสตอบตอบรับที่ขึ้นเทรนด์ YouTube อันดับหนึ่งเช่นกัน ติดต่อกันเป็นเวลานาน ผมก็เลย กลับไปดูเพลงของตัวเองทั้งหมดที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบ ที่เคยได้ปล่อยไปแล้วเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเป็นช่วงเดียวกันกับเพลงเรื่องรักระหว่างเรา แล้วก็จับ เพลงเหล่านั้นกลับมาทำรวมเป็นอัลบั้มใหม่ณยุคเวลานี้โดยใช้ จะเรียกว่าโดยใช้วิธีการ production ทั้งหมดก็คือเป็นเพลงเรื่องรักระหว่างเราโมเดลเลย แล้วก็ทำออกมาเป็นอัลบั้มนี้ขึ้นมา โดยรวบรวมเพลงทั้งหมดได้ทั้งหมด สิบเก้า track แล้วก็มีเพลงใหม่ที่ add เข้าไปด้วย ครับผม
อัลบั้มนี้รวมทั้งหมดกี่เพลงคะที่เมื่อกี้ที่บอกว่ารวมรวมเพลงใหม่ไปด้วย
รวมเพลงใหม่ไปด้วย ถ้าเอ่อถ้าเกิดว่า track นะครับ ที่อยู่ในแผ่นไวนิลนี้ก็คือ เราจะบอกชื่อ track เลย track แรกจะมี สิบสอง สิบสอง track สิบสาม track ในในแผ่นแรก แผ่นที่ สอง จะมี สิบสอง track ปุ๊บ มี สอง แผ่น แต่อันนี้มาแผ่นเดียวก่อน แผ่นนี้ก็จะเป็นสีนี้ อีกแผ่นหนึ่งก็เป็นสีเขียว ก็คือทั้งหมดเป็น ยี่สิบห้า track ยี่สิบห้า track จะรวมด้วยเพลงประมาณ สิบแปด track นอกนั้นจะมี intro มี outro มี interlude มี skit สาม track เพื่อร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดให้เข้ารวมกันเป็น เอ่อเป็นเป็นเรื่องราวของอดีต และปัจจุบันที่ผสม เพลงบางเพลงก็จะมีการ เล่าถึงเรื่อง เรื่องที่ต่อเนื่อง ในสิบปีนั้นเคยมีเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วสิบปีนี้มันก็มีเรื่องราวต่อเนื่องก็จะ add เข้าไปมันก็เปรียบเสมือนการ mix การผสมผสานเทคโนโลยีทั้งตอนนู้นตอนนี้แล้วก็ มันก็เลยเกิดธีมคอนเซปต์นี้ขึ้นมา เป็นเอ่อเป็นเครื่อง ซี ดี เจ รุ่นเก่าเป็น Walkman มีหูฟัง Marshall ที่มันสไตล์เอ่อโบราณแล้วก็ relate กัน Turntable แม้กระทั่ง Winamp ก็นำมา อ่า Winamp ก็นำมาเป็น inspiration ในการ ทำ ปกของไวนิลก็คือทำออกมาพร้อมกันหมดเลยเป็นทั้งเป็นทั้งสตรีมมิ่งอนาล็อก ซี ดี อนาล็อก ไวนิล โทษนะครับ ครับผม
ค่ะเห็นว่าได้เอ่อศิลปินมาร่วม featuring ค่อนข้างเยอะเลย
ครับผมศิลปินที่มา featuring นะครับผม ผมเลือกจากความเหมาะสมของยุคสมัย เพื่อให้ผลงานเนี้ย ผมจะเรียกว่ายังไงดีเหมือนอย่างเหมือนอย่างที่บอกไปใช่ไหมครับเพลงเพลงแรกเนี่ยเอ่อ ใช้เวลาสิบปีในการที่จะมีคนเข้ามาเข้าใจศัพท์สมัยนั้นสิบปีที่แล้วคำว่าทาสรักก็คือยังไม่มีผมก็ซัดไปก่อนทาสรักผมเป็นประเภททาสรักประเภทแรกหลงรักง่ายแต่เลิกยากทุกครั้งคือรักแรก ทาสรักก็มาฮิตประมาณแปดปีที่แล้วเอ่อห้าปีที่แล้วคือบางอย่างใช้เวลามันอาจจะเกิดจากเราหรืออาจจะเกิดจาก กระแสมวลรวมที่มันผสมผสานใช่ไหมฮะ จากนั้นก็เลยเมื่อสักครู่ถามว่าอะไรนะครับ
มีใครมา featuring บ้าง
อ๋อโอเคเลือกให้เหมาะสมกับยุคสมัยก็คือ ให้ยุคสมัยแล้วก็ไม่ผมคำนึงเรื่องงานก่อนคือ ให้ให้เข้าที่สุดอย่างเช่นเพลง เอ่อเพลงจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งใช่ไหมยกตัวอย่างชื่อเพลงเอ่อจินตนาการ ผมก็จะโตมาในยุคของ อาร์ แอนด์ บี ผมก็จะเลือกเจสันเคลียร์ที่มาร้อยเรียงเรื่องราวซึ่งเป็นเจสันเคลียร์ก็จะเติบโตเติบโตมาในยุคนั้นแล้วก็เป็นเสียงเอ่อเป็น อาร์ แอนด์ บี ไทยที่ผม นับถือและให้เกียรติ ก็ได้ดึง เข้ามาร่วมงานครับ แล้วก็มีถ้าเป็น track ใหม่ก็จะมี Lazy Roxy มีน้อง เค ซิก วาย ที่เราเคยร่วมงานกันในเพลงที่ชื่อว่ากอดกันแล้วก็ เค ซิก วาย ก็ทำให้เพลงเพลงนี้ขึ้นเป็นหนึ่งร้อยล้านวิว ตอนนี้จะหนึ่งร้อยห้าสิบล้านได้แล้วครับ ก็มีผมเข้าไป featuring ด้วยรอบนี้ก็เลย เฮ้ย มามาทำให้กูเพลงร้อยล้านกัน อะไรเงี้ยครับก็มันก็เหมือนกับการรีมิกซ์อีกรอบหนึ่งโดยใช้ใช้เสน่ห์ของเพลงเก่ากลับมา รวม ใหม่แล้วก็ mix ใหม่ rearrange ใหม่ ทำเรื่องราวใหม่ครับ
กับคอนเซ็ปต์ที่เราเหมือนดึงความเป็นตัวอย่างตัวปกซีดีอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมมันเราถึงอยากจะเอาตรงนี้ออกมานำเสนอ
คือ <coughs> ขอโทษนะคือจริงๆต้องย้อนกลับไปก่อนว่าผมก่อนที่จะตั้ง คอนเซปต์อัลบั้มนี้เลยผมผมคิดขึ้นมาประโยคนึงว่า ไอ้เหี้ย ใครว่าอดีตแก้ไขไม่ได้วะ แค่นี้ คือแล้วผมก็กลับไปแก้ track ทุกอย่างของผมให้มันเหมาะสมกับเทคโนโลยีปัจจุบันที่สุดอย่างเช่นมันมีเพลงหนึ่งออกมาสิบสามปีแล้วเขียนว่า demo ปล่อยใน YouTube ผมก็เอามันมาทำเป็นเอ่อ เกิดขึ้นจริงแล้วแล้วตอนนั้นผมตอน demo ผมจะใช้เสียงของผมที่เป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายร้องเสียงผู้หญิงตอนนี้ก็ได้ไพราซึ่งเป็นศิลปินระดับประเทศที่ไปโด่งดังระดับสากลแล้วก็ กลับมาใส่เข้าไปแล้วผมก็ฟินมากเนี่ยแหละอดีตที่เติมเต็มกูแก้ไขอดีตที่มันผิดพลาดไปแล้วตอนนั้นด้วยคนคนหนึ่งที่ยังไม่มีใครรู้จัก เราไม่สามารถที่จะ เราก็เลยต้องดัดเสียงเป็นผู้หญิงก่อนตอนนี้มันก็ถูกเติมเต็มแล้วผมก็ พอไพราส่งกลับมาน้ำตาผมก็ไหล ก็คือมันเฮ้ยเราแก้ไขอดีตได้ว่ะในมุมมองผมนะฮะผมแก้ไขได้แล้วผมก็ค่อยๆไล่ไปทีละเพลงอย่างมีความสุขมากเพลงนั้นที่เคยผมเคยแต่งให้ผู้หญิงคนหนึ่งผมก็ จังหวะอัด ผมก็โทรไปหาแฟนเก่า กดอัดโทรหาแฟนเก่าแล้วผมก็ใช้เทคนั้นเลยคือผมไม่เล่าก็ได้แต่ผมฟินในส่วนตัวผมเรียบร้อยไปละผมมาเล่าให้ฟังเฉยเผื่อใครจะอินเหมือนกัน คือซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองมากในการย้อนเวลากลับไปแล้วมันก็เหมือนติดอยู่กับช่วงเวลาแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ผมก็กลับมาแล้วผมก็โอเค เข้าใจมันก็ต้องอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมฮะ คืออดีต ผมก็ยัง มีความรู้สึกว่าเวลากลับไปแก้หรือไม่แก้ตัวเพลงไหนเนี่ยผมก็จะใช้เกณฑ์ว่า เหมือน เราเสียใจกับอดีตที่เราผิดพลาด แล้วเราก็ยินดีกับ อดีตที่เราสำเร็จ แต่ผมอยู่เพื่ออนาคตเพราะฉะนั้นผลงานเหล่านี้จะถูกส่งต่อมาไม่ว่าใครจะฟังก็ตามให้รู้ไว้เลยว่าเวลาที่ผมฟังมันเนี่ย ผมจะรีมายตัวเองเลยว่าผมจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดมันจะได้ไม่มีอัลบั้มนี้ต้องมาแก้อีก อันนี้จะเป็นคนที่ถ้าเข้าใจคอนเซปต์นี้ผมว่าจิตวิญญาณผมมันฝังอยู่แล้วก็ถ้าคุณฟังแล้วคุณ คุณจะได้รับทั้งอดีตสิบกว่าปีที่แล้ว ได้รับปัจจุบันของเราเข้าไปด้วย มันคูณสองแล้วก็ส่งต่อให้คนในอนาคตผมว่าอัลบั้มเนี้ยมัน โคตรเฟี้ยวเลยครับผมก็เลยอยากจัด ไม่งั้นผมก็จะบรรยายได้ไม่ทั่วถึงแต่ผมก็แอบใส่ลงไปในนี้เช่นกันนะ ตัวเล็กๆ
ถ้าอยากฟังอัลบั้มนี้ต้องทำไงคะ
โอเคอัลบั้มนี้นะครับ หลังจาก listening party คืนนี้เสร็จแล้วเนี่ย เที่ยงคืน หนึ่งนาที ปล่อยทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ส่วนถ้าจะสนับสนุนนะครับ ก็อันนี้ก็สามารถซื้อได้
ที่ไหนช่องทาง
เอ่อ น่าจะข้างล่างครับ เป็นของ อะไร
สถานที่
อ๋อ
ข้างล่างไม่รู้ ออนไลน์ได้ไหม
อันนี้ของ ผมจำชื่อไม่ได้ครับ บริษัทจัดตัวแทนเขามา ชื่ออะไรวะ
หรือว่าอัปเดตในเพจที่ที่เจรันได้ไหม
ได้ครับ ยังไงก็ ยังไงทักผมมาได้เลยครับ อันนี้
เพจเจรันใดๆมี official
ได้ครับ โอเค เอ่อ ตอนนี้ก็ Instagram ผมกลับมาเล่นแล้วนะครับ ก็คือ Jayrunbae J A Y R U N B A E ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์พิเศษเนาะให้
ใช่ครับ วันนี้โชว์พิเศษก็คือจะร้อยเรียงทุกอย่างเรื่องราว จะสังเกตได้ว่า โปรเจคเตอร์ยังไม่ติดนะครับ เปิดให้หน่อย จะจะ
ก็ไม่บอกว่าจะใช้
จะสังเกตได้ว่าเราจะมีคอมพิวเตอร์นะฮะ แล้วเราจะมี ซี ดี เจ เราจะมีไวนิลคือทุกอย่างจะร้อยเรียงอดีตมาถึงปัจจุบันหมดเลย แต่มันจะเซอร์ไพรส์ที่ว่าปัจจุบันเราเนี่ย อันนี้คือคอมพิวเตอร์ยุคปัจจุบันใช่ไหมครับ ปัจจุบันเราเนี่ย เราก็ย้อนอยู่ดี ย้อนไปย้อนมาเป็น loop อะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าพอจากคุณคุณหน้าคุณตาใช่ไหมครับ ก็เป็นเป็น skin ของ Winamp ครับ ผมก็จะโตมาจากยุคที่ประมาณนี้ฮะ ผมก็เลยเอาเรื่องราวของตัวเองที่เคยสัมผัสทั้งหมดเอามาให้เด็กยุคนี้ได้รับฟังประมาณนี้ครับ
เรียบร้อยโอเคค่ะ เรียบร้อยเนาะขอบคุณนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวรีบ insert นิดนึงค่ะ มองทุกกล้องเลย
ได้ครับ
ขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาได้หมดเลย